นี่นะครับเพื่อนๆ ขบวน สินค้าพัสดุห่อส่งด่วนนะครับที่ 985 นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi 4503 ตอนนี้จอดอยู่ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ กำลังขนถ่ายสินค้ากันนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ จะเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ได้หัวรถจักรดีด้วยนะครับสำหรับ ขบวนสินค้านะครับที่ 985 นะครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทางสุไหงโกลก 1,143 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณสะพานดำนะครับ เลย ติดกับ อาคารหลังใหม่ของสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้ขบวนสินค้านะครับ พัสดุห่อส่งด่วนที่ 985 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนะครับทำขบวนโดย Hitachi 4503 นะครับ นี่นะครับ Hitachi 4503 นะครับ ทำขบวนสินค้านะครับที่ 985 นะครับ พัสดุห่อส่งด่วนนะครับกรุงเทพสุไหงโกลกนะครับเคลื่อนตัวออกจาก สถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ